อ๋อโอเค
จะไปลุยดอยกัน
มอเตอร์ไซค์วิบากจะไปกับเราด้วยนะ
สู้ๆหน่อย อ่ะกลับข้างล่างหน่อย
ทิวทัศน์ทั่วไปก็จะสีเขียวขจีเนาะ
ใช่
เคยไปนอนตรงนู้นนะสุดนู่นน่ะ
นี่คือสวนหินนะครับ
สวนหินบ้านผาเผือกค่ะ
ครับโว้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  สวัสดีอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับช่อง Beerทริปนะครับ ยามเช้านี้เราก็จะพากันไปแว้นมอเตอร์ไซค์กันบนดอยสูงกันนะครับ รอบนี้ก็ บุกกันเลยทีเดียวอ่ะก็ยังอยู่กันที่ร้านของน้องจีนี่นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือกัลยาสวัสดีครัวคุณเอียง ครับก็พอดีมาเติมพลังยามเช้าที่ร้านของน้องจีนี่นะ
ร้านอยู่ติดกับปั๊มพีทีเลยพอดีคุณแม่ไปวัด
ครับ
มีงานเจดีย์
อืม
เจ้าเดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้กินเติมพลัง
ครับ โอ้โหเราก็สั่งอาหารตามสั่งที่ร้านของน้องจีนี่คนงามนะ
สวัสดีจ้า
น้องจีนี่ครัวครัวจ้า
สวัสดีค่ะครัวค่ะ
โอ้โห พอดี สั่งอาหารตามสั่งนิดนึงนะครับน้องก็ไม่รีรอช้านี่ผัดให้เราเลย
พัดเลย จะมีทำกับข้าวอร่อยมาก
ใช่ของแคลด้วยนะครับ เมนูยามเช้าก็อะไรเนี่ย คะน้าหมูกรอบเนาะ
ค่ะ
ครับถ้าแบบนี้ขายจานกี่บาทครับ
ขายห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับมื้ออิ่มยามเช้าครับ โอ้โหสาวงามของเรา วันนี้จะพาพี่ไปแกงที่ไหนเนี่ย
พาขึ้นดอยค่ะวันนี้
อ๋อโอเค
จะไปลุยดอยกัน
ครับ กินข้าวยังครับยามเช้า
กินแล้วค่ะ
โอเคผัดก่อนผัดก่อน ให้น้องผัดก่อนนะ ถ้ากินฉุนอย่างนี้คืออร่อยแน่นอนครับ
โอเค รับประกันค่ะ
รับประกันความอร่อย เมื่อเช้าไปเห็นลูกค้าเต็มโต๊ะเลย
ใช่ค่ะช่วงนี้จะมีตอนเช้าค่ะเพราะว่าช่วงบ่ายจะร้อนละ
ครับ อืม
มีช่วงเช้าประมาณหกโมงเจ็ดโมงแล้วก็อ่าใหม่อีกทีก็ประมาณทุ่มสองทุ่ม
จ้ะครับ ขอนะครับน้องหญิง เตรียมตัวลุยครับ
อ่า
เรียบร้อยจ้ะโอ้โหคะน้าหมูกรอบบายน้องจีนี่ครับขอบคุณมากครับ มาเรียงกิน
จัดไป
ครับ
ว้าวน่ากิน
ใช่
หอม
มอไซค์ไปเช็คที่ร้านกันก่อนนะครับเช็คยางเช็คเครื่องนิดนึงนะ
เส้นทางนี้เราก็บ่เคยลุยนะ
ใช่ มาเป่าก่อนเดี๋ยวร้อน
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยภาษาลีซูว่าไงนะครับ
จะเมีย
เออจะเมียจะเมีย
จำเนื้อ เอาคือจำเนื้อ
อ่ะคือจะเมีย
อร่อยมาก
อ่า
อืม
อ่ะเพื่อนติดใจเฉย ครับ เด็ด ก็เติมพลังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแว้นมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปกันนะครับ แล้วก็
ดูรถเจนนี่กับรถ
จะมีกลุ่ม
น้องๆ
มอเตอร์ไซค์วิบากจะไปกับเราด้วยนะครับ ของเรานี่ mix and ไม่ match
ถ้าฝนถ้าฝนตกของเราต้องโยกอ่ะ
มาก ๆเลย <laughs> เดี๋ยว
ข้ามน้ำก็ต้องโยกอ่ะ
แล้วทำไมเราต้องเป็นเว็บคันเดียวเนี่ย
ทักทายหนุ่มหนุ่มหน่อยสวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่แก๊งของเราครับ น้องจีนี่
อ๋ อ
น้องจีนี่คันไหนเนี่ย
คันนี้
โอ้โห
ว้า
เท่มากนี่ เขาต้องมอเตอร์ไซค์วิบากแบบนี้
ใช่ค่ะวันนี้เราจะพากันไปลุยดอย
ใช่
ครับ
ไปกับพี่ๆแก๊งวิบากของปอห้าค่ะ
อ๋อ แก๊งวิบากของปางมะผ้า
ใช่
ดอยที่เราจะไปชื่อดอยอะไรครับ
มีหลายดอยเลยค่ะเดี๋ยวไปติดตามชมว่าดอยไหนบ้าง
ได้เลยจ้ะ
โอเคไปค่ะไปกันเลย
ครับ เว็บ เว็บน่าจะไหวเนาะ
ไปค่ะไป
โอเค
ถ้าฝนตกเว็บไหว
ครับ จัดไปคันนี้นะ โอ้โห เราแหวกแนวครับ ได้ไหมน้องจีนี่
สบาย สู้ๆหน่อย ทีมงาน
ไป ไปละ
ไป
จีนี่ของเรา
ของเราสายเว็บ
ครับ ไปเลย
ไปดูแล้ว
โอ้ น้องจีนี่ของเราเท่มาก
วางนะจ๊ะ วางวาง
อ่าเดี๋ยวไปดูวิวสวยๆข้างบนดอย
อ่ะกลับข้างล่างหน่อย
ครับเราจะเริ่มเลี้ยวตรงนี้นะครับอ่ะเลี้ยวขวา
ตรงบ้านจับ
ดูรถดีๆกันนะครับ น้องจีนี่ก็เท่นะเนี่ย ได้
เจ้าถิ่นต้องพาไปแกงแน่นอน
ได้
เราจะพาจะโบ
ครับ
ร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงตรงนี้ ว้าว
อ๋อแวะตรงนี้ก่อน โอ้โห
ทำใหม่นะเนี่ย
พักยกตรงนี้เหรอจีนี่ อ๋อโอเค
พักยกก่อน
พอดีว่ามาพักยกกันที่ร้านกาแฟจาโบนะครับ ที่นี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของวิวที่สวยนะครับ
สวยงามทะเล
ใช่
ตอนนี้กำลังทำใหม่เลยค่ะ
หมอกช่วงหน้าหนาว
ตอนนี้กำลังทำใหม่
ตอนนี้กำลังทำใหม่เลย
อ๋อ
โอ้ไปไปชมหน่อย
ไป
ตัวเจนี่ไป
ตามจีนี่คนงามของเราไปครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ย ถือว่าครบเครื่องนะเนี่ยน้องจีนี่ครับ ไม่ใช่ว่าจะทำอาหารเป็นอย่างเดียวนะ ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากก็ได้
เอากุญแจมาละ
ครับ อ่ะ
ไปตรงนี้ทำใหม่สวยงามมากเลยนี่ไปดูไหม
โอ้โห โอ้โหจีนี่ดูดูวิวหน่อยไหมตรงเนี้ยครับ
อันนี้เข้าได้ไหม
โอ้นี่ร้านกาแฟ
แกะได้ไหมเนี่ย
ได้อ่ะ
<laughs> ดูให้น้องหน่อยดูให้น้องหน่อยโอเค
มาพี่ถือให้มา ลองมา
อ่ะได้ครับอือหือนี่คือ
เออ งานผมหน่อยค่ะ
เป็นเอ่อ แก๊งมอไซค์วิบากประจำอำเภอปางมะผ้าครับชื่อแก๊งว่าอะไรนะครับ
อ่าต้องถามกระจอกบอกเจ๋งหรือเปล่าคะถ้าจำไม่ผิดอ่าเดี๋ยว
กระจอกบอกเจ๋ง
เดี๋ยวเราไปถามชื่อ
ไปถามไปถามไป
ได้ได้ได้
พี่ๆเขาดีกว่า
ถาม
โอเคแต่ว่าเรามาดูวิวแป๊บหนึ่งนะ
เรามาชมวิวกันก่อน
ชมวิวก่อน
ช่วงนี้ช่วงฤดูฝน อ่าวิวทิวทัศน์ทั่วไปก็จะสีเขียวขจีเนาะ
ใช่ค่ะนี่เป็น
ครับ
ไปไอจะเข้าหน้าฝนละตรงนี้เพิ่งทำใหม่เลยค่ะปกติมันไม่ใช่แบบนี้เนาะปกติที่มาเห็นก็จะเป็น
ครับ อืม
แค่เก้าอี้แล้วก็ที่นั่งตรงนี้เขาปรับปรุงใหม่หมดเลยค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวก็ปรับปรุงใหม่นะ
อ๋อ ครับครับอ่ะ
เดี๋ยวดูร้าน
อ๋อที่พักเหรอคะนี่
ใช่ค่ะตรงนี้จะทำ
ว้าว
โอ
เป็นร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวจะย้ายจะมูฟค่ะ
้ อืม
อ๋อย้ายจากตรงนู้นมาตรงนี้
ใช่ใช
ครับ
่
ไปเซลฟี่ตรงนี้หน่อยไป
อ่ะขอมาดู
สวยเหลือเกิน
อ่าวิวมุมกว้างตัวนี้หน่อยนึงนะครับ อือหือ
ว้าว นี่ไงเราเคยไปพักตรงนู้น
ใช่
ฝั่งซ้าย
ใช่ ครั้งที่แล้วเรามากับน้องสังอิงเนาะแล้วก็จีนี่แพ็คคู่เลย
ใช่ค่ะ
รอบนี้
รอบนี้มาชายเดี่ยวโชว์เดี่ยว
ใช้เดียว <laughs> เป็นนางเอกเต็มตัวเลยในช่อง Beerทริปนะ
แนะนำติชมกันได้ค่ะแบบไหนแบบชอบแบบไหนก็บอกกันได้
ครับ โอ้โหครบเครื่องแล้วจ้ะคุยก็เก่งทำอาหารก็เป็นขี่มอไซค์ก็ได้อือหือ
<laughs> สุดๆเลยค่ะผู้หญิงคนนี้
<laughs> ครับ
<laughs> สาวบอว่า
สาวปางมะผ้านะนี่คือวิวร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับที่เรา
ค่ะ
ผ่านมาเป็นประจำก็จะมาแวะนะครับ
แต่เราเคยพักตรงนู้น
ใช่
ตรงนู้นเคยไปนอนตรงนู้นนะสุดนู้นน่ะ
อืม ครับ โอ้โห
แวะเติมพลังกัน
ไปจิบกาแฟหน่อยนึงไหม
คาเฟอีนไปไปเลี้ยงกาแฟสาวๆหนุ่ม
ไปน้องจินี่ กินกาแฟเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นค่ะกินเป็นแต่ชา
ๆอ่า
ชาเขียว
ชาเขียว
ใช่ได้ได้
จัดไปจ้ะครับ
เก็บภาพตรงนี้เป็นโอ้โหอันนี้ใหม่นะเนี่ยโซนใหม่
ใช่
โอ้ปรับปรุงใหม่สวยงามมากครับ
เพิ่งปูเลย อันนี้หญ้านี่นอนได้กางเต็นท์เนาะ
นี่หญ้าเทียม ครับ
นอนไปเลย
<laughs>
เราไม่นอนที่เดี๋ยวเราไปนอนในน้ำ
อ่ะนะ
<laughs>
ก็ข้อดีของการไปกันเป็นกลุ่มคณะก็มีอะไรช่วยเหลือกันได้เนาะ
ใช่
เวลาฝนตกถนนลื่นเป็นโคลน
เดี๋ยวถ้าพี่เบียร์ไม่ไหวก็จะยกรถให้อะ
ก็ โอ้โหขนาดนั้นครับ อ่ะจิบกาแฟเติมพลังก่อนนะครับนี่ ครับ
กินกาแฟได้เนอะ
<laughs> นี่เราหนุ่มๆสาวๆนะครับ ชื่อแก๊งอะไรนะครับลืมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แก๊งอะไรกัน
มีชื่อแก๊งเหรอ
<laughs> ต้องถาม
ทีมงานกระจอกบอกเจ๋งครับ
กระจอกบอกเจ๋งโอ้ยินดีที่ได้ร่วมทริปด้วยกันนะครับ
ครับผม
โอ้วันหลังนี้ต้องมาออกทริปด้วยกันบ่อยๆเนาะครับ
พี่เบียร์ต้องจัดรถสักคันแล้วค่ะ
สงสัยโดนเขาเรียกว่าโดนวางยาแล้วตอนนี้ <laughs> โดนป้ายยาโดนป้ายยา
ใส่เสื้อนั้นมาเมียด่ายังมาอยู่อะน่ะ
<laughs> ครับ อ๋อ อ่ะก็เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆที่ในการขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวในวันนี้นะครับ อ่ะมาดูฝั่งโซนกาแฟ
เจ้าของร้านค่ะเจ้าของร้าน
อ๋อสวัสดีครับ
เจ้าของร้านนั่งอยู่ตรงนู้น
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับผมผมคนงานนะครับ
ครับ <laughs> ไม่จริงละ
ผมคนคนจ้างงาน
ครับ
ชาเขียวใครเอ่ย
อ่ะก็เจ้าของร้านเล่นมุกนะ
เดี๋ยวชาเขียวก็ได้ค่ะชาเขียวเย็นนะคะจ้า
สี่สิบห้าสิบหกสิบ ครับ
เอาชานมสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่หมด
ครับ
จะมีอะไรชิลเท่าวันนี้
อ่ะชาเขียวได้แล้วครับ
อืม
เนี่ยเข้มข้น
อร่อย
ครับ
แก้วน่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อ ที่นี่ก็ชาเขียวเหมือนกันเนาะ
ชาเขียวค่ะวันนี้
อืม
นี่
เติมพลังก่อน
ครับ
เข้มข้นมัน วันนี้กาแฟอร่อย
ครับ ชาเขียวนี่ก็สามารถแก้ง่วงได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อืม
คาเฟอีนนิดๆ
ครับ เข้มข้น
นัว
อร่อยมาก
ครับ
ตื่นเลยค่ะ
ตื่นเลย
โอเคเมื่อกี้แอบหาน้องจินี่ <laughs> ตอนสตาร์ทรถ
เนี่ย
<laughs> หาปุ่มสตาร์ทไม่เจอเลยจ้ะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นรถดัดแปลงเนาะ
รถ
เป็นรถดัดแปลง
อ๋อ
ดัดแปลง
ไม่มีกุญแจไม่มีอะไรคือเขาจะแบบปิดเปิดปิดตรงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็สตาร์ทสตาร์ทอีกฝั่งหนึ่ง
โล
ซึ่งเราก็ไม่คุ้นชินครั้ง
อืม
ครั้งที่สองค่ะขับรถครั้งที่
คัน
ครั้งที่สอง
สอง
คันที่สองของคันนี้
ครั้งที่สองของการขับวิบาก
ฮะ
โอ้
คันแรกไม่ใช่คันนี้
<laughs> ไหวไหมเนี่ย
ได้
ได้แน่นะ
ได้ค่ะ
ค่อยๆขับเนาะครับ
แต่แรงดีมากเลยรถเนี่ย
แรงดี
รถเวฟแล้วเองที่นี่อยู่บนเวลา
ก็เมื่อกี้ตอนที่ขึ้นเนินอ่ะโอ้โหรถวิบากก็ขึ้นแบบปื๊ดปื๊ดเลยอ่ะของเรานี่คือแบบค่อยๆ
แอบ
<laughs> มันเป็นรถขนเสบียงนะ รับอาสาขนเสบียงให้กับแก๊งน้องจินนี่วัน
หมดเสบียงไป
ค่ะ
นี้ <laughs> ครับ
ก๋วยเตี๋ยวให้ขาบ้านจาโบ
ครับ
ไม่กูกรอบ
จาโบคอฟฟี่
โอเคครับ
ทำใหม่ งามเนาะ วิวหน้าฝนจะเขียวขจีเลยเนาะ
ครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นไร่ยังแบบ รอฝนอยู่ ฝั่งนี้เขียว ลุยต่อเจ้า
ไปพร้อมยังรถขนเสบียงของเรา
ไปลุย
<laughs> ครับ
เราจะไปแวะทำอาหารก่อน
ใช่เออต้องถามน้องจินนี่อันนี้เขาเรียกว่ารถรุ่นอะไรครับเนี่ยครับ
คาวาซากิค่ะ
คาวาซากิเหรอครับ
ใช่
โอ้ เดี๋ยว ป้ายยาไปเรื่อยๆเดี๋ยวอนาคตไม่แน่เนาะ
จบทริปนี้พี่เบียร์ต้องจัดแล้ว
จัดเลยเป็นแสนมั้งเนี่ย ป่ะ
<laughs> สนนราคาที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ป้า
คันนี้เท่าไหร่
ฮอนด้า
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
คันนู้น
ป่ะ
คันคันที่ดำ
ฮะ
โอ้นุ่นสามแสนกว่า
อันนี้ ซี อาร์ เอฟ
สี่ร้อยห้าสิบ
ปาดแรงเท่
แท้
สี่ร้อยห้าสิบสามแสนมาได้พี่ทิพย์
ก่อนจะซื้อต้องหัดขับก่อน
หัดขี่ขี่
เอาไปเลยครับ
เอาเดี๋ยวค่อยลองทางลาดเอา
วันนี้วันนี้ขอเป็นมอไซค์เว็บก่อนนะเดี๋ยวได้ขอขอแบบเท่ๆหน่อยได้ไหมเนี่ย ได้ไหม
แต่แบบ ลุกไม่ได้นะ
อ้าวสวยละ โอเคขอบคุณครับ
ลุกไปเป็นตากล้องต่อ
นะ ลองลองลองขับดูพี่
ลองขับดู
ขับได้เป็นเว็บเป็นเว็บ
อ๋อไม่เป็นไรครับเลยครับ
ลองไหมพี่เวีย
ไม่เป็นไรครับ
ใจให้หน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้เราชมดีกว่าต้องไปหัดดีๆครับ ถามราคารถโอ้โหไม่ธรรมดา
ขนหน้าแข้ง stand up เลย คนแขน stand up เราจะไปถ้ำผาเผือก นี่เส้นนี้เราจะวิ่งผ่าน สุดดอยจะเป็นดอยตะแลงนะพี่เบียร์
ครับ
โอ้ถูกใจวัยรุ่นอย่างเรา
อ่า <laughs> เยี่ยม
ว้าวมืดหมดมาแล้วเด้อ บ้านผาเผือก้
โอ เข้าบ้านผาเผือกตรงนี้ครับ
นี่ เราเคยมาสวนหินเนาะ
บ้านผาเผือก
สวนหินที่เรามาไปที่กับพี่ยุ้ยอ่ะ
ครับ
แต่วันนี้แกงมอเตอร์ไซค์จะพาไป ดูผาเผือก
ว้าว น้อง
นะเราไม่ได้มาเนาะ
น้องจีเนียนนำทางด้วยละ เป็นบ้านลาหูใช่ไหมครับ
ค่ะเราหูดำน้ำอีกรอบถ้าจำไม่ได้
ครับ โอ้ เราเคยผ่านมาเส้นนี้คือไปดูหินผาเนาะ
ดูสวนหิน
สวนหินใช่
แล้วก็ผาเผือกมาเดินคุยกับชาวบ้านเนาะ
ครับ
เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านเลย
ใช่
ผาจะเป็นสีขาวเผือกสีเผือก
มีซุ้ม เข้าหมู่บ้านแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์เลย
ค่ะ
นะครับเป็นความเชื่อเนาะนะ
การ สิ่งไม่ดี
ครับ
อาโบย่า
อาโบชาเนี่ยนี่คือชาวลาหูครับ
โบย่า
สวัสดีจ้า โบชา สวัสดีจ้า
<laughs>
โอ
นี่
้
มีหมู่บ้านคนมีบ้านนู้นสวนหินคนคน สวัสดีค่ะเผือก
ยังมีบ้านหลังเก่าให้ได้รับชมนะครับ
แหมแล้วก็รั้วบ้านที่เป็นไม้ เลี้ยวซ้าย
เอา <laughs> เลยเลยเอาไป
นี่แล้วบ้านคุณลุงนี่เราเคยมา
ครับตอนนี้เราเลยละ
เลย อ๋อใช่ไปทางนี้
ครับ <laughs> ทีนี้หลงทาง
ไป ไปรอรถเดี๋ยวเรา
อ่ะนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย ครับ
ลุยต่อ ก็สังเกตบ้านลาหูนะคะ
ครับ
จะมีสองฝั่งซ้ายขวา
ครับ
ห้องนอนกับห้องครัว
เขาจะเหมือนปลูกบ้านเป็นแฝดแบบนี้นะครับสองหลังเลย
ค่ะ
บันไดตรงกลางนะครับนะครับ อ่ะลุยต่อเนาะไป่ะ
ไป
โอโบจ้า
ตาโปเลยจ้า โอ้ดอกลำโพง
ครับ
ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ นี่ดอกลำโพง
โอ้สวยครับ
ดอกลำโพง
ไปแล้ว
นี่ซุ้ม
ครับ
แปลกตา น่าจะเตรียมดินปลูกละรอฝนอย่างเดียว
ครับ
เราเคยมาหน้าข้าวโพดเนาะ
นี่คือสวนหินนะครับ
สวยงาม
เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ
แมน
ว้าว
มองลงไปจะดูเหมือนศิลปะ
ครับ
อ๋อ
ที่นี่ระวังนะ
ไปได้ว่ะ
อ่ะลงมาแล้วโอ้โห
ได้ว้า ว เว็บของเรา
เรื่องเรา
ว้าวงาม
ถึก ถึกอึดถึกทนโอ้โห
คอยไปเด้อ
ได้ได้ได้
จัดไป เห็นเขาคนข้าวโพดภาพตรงนี้นะ รถเราต้องไปได้นะ
ใช่ ครั้งที่แล้ว
โอ้โห
ใช้มอไซค์ขนของมาเนาะ
ค่ะ
ลำเลียงข้าวโพดลำเลียง พืชเศรษฐกิจตามฤดูกาล
งามจริงๆ
ว้าวไปแล้ว
วู้ฮู้
<laughs>
ว้า
โอ้โห
โอ้แต่เราไม่ได้เดินมาบนเพนเนอร์
ใช่
รอบนี้แว้นมอเตอร์ไซค์เลยเนาะ
อ่ะเอาให้สุดครับรอบนี้
เอาให้สุด หยุดที่
สวย
จุดที่บ้าน
โอ้ สวนหินรอเราอยู่
ว้าว
อืมที่นี่
เคยมาไหมจ๊ะนี่
เคยมาไหมสวนหิน
เคย
ฮะ
อ้าวไม่เคยมาเหรอ
ไม่เคย
พี่เคยมาครั้งหนึ่ง
นานมาแล้ว
นานมากละ
โอ้โห
ว้าว
งาม
สวยงดสดใส
โอ้โห ดู
นี่คือสวนหินนะครับ
สวนหินบ้านผาเผือกค่ะตอนนี้กำลังเปิดไปสถานที่ท่องเที่ยวใหม่
ครับ
โอ้โห เราก็มารีวิว
กำลังปักหมุดใหม่เลยค่ะ
ปักหมุด
มา
ใช
ใหม่นะ
โปรโมทให้
่ กำลังขึ้นอบจกำลังจะโปรโมท
โปรโมทเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
และพี่ว่าน่าจะถูกใจขาแว้นแน่เลยอ่ะ
ใช่
โอ้สายมอไซค์วิบากนี่คือน่าจะไม่พลาดนะครับนะอ่าเส้นทางธรรมชาติเจอวิถีชีวิตชาวบ้าน
<laughs>
แล้วก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามแปลกตา
ใช่
ตอนนั้นเราอยู่ข้างล่างปูน
ใช่
อันนี้ขึ้นมาตางบนเลย
ครั้งที่แล้วมาเห็นเขาเอามอไซค์ขนของมาด้วย
พี่ ขน
เป็น
เออ
ข้าวโพด
ผลผลิตน่าจะเป็นข้าวโพดถ้าจะไม่ผิดนะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะ
ขนข้ามดอยฝั่งนู่นมา
ฝั่งทางนู้นจะเป็นสวนเป็นสวนหมดเลย
ครับ
ข้างบนข้างล่าง
นะ อ่ะก็
งามจับใจ
ตื่นเต้นนะ
เก็บภาพเป็นที่ระทึกก่อน
ครับ
น
สนุกสนานกับแก๊ง
ี่
ทีมงานกระจอกบอกจิ๋ง
ชื่ออะไรนะ
กระจอกบอกเจ๋งนะครับนี่
กระจอกบอกเจ๋ง
ทีมงานพาไปหาเซเว่นค่ะ
ทั้งหนุ่มๆสาวๆ ครับ ยังไม่หยุดยั้งเดี๋ยวไปต่อเนาะ
ค่ะ
ทริปนี้ดูกันยาวๆเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็มี เหล่าสาวๆมาด้วยอันนี้คือ
รถลำบาก
เจ้าของช่อง TikTok นะ
ใครจะไปขี่ ลองลองแว้นลงทางลาด
โลเอาจริงดิ โอ้โห
ของ Beerทริปกาใจบาด้าน่ะ
คุณยังลองไหม
โอ้โห ลองเดินลงไปได้อยู่
ลองเดินลงไปนะไม่ลองขับใช่ไหมครับ
สวยมาก
เมื่อกี้เอาถ่านตั้นแบบพี่ดำยกหล่อ ไอ้ยกใหม่สิ
อ่ะ ดูหนุ่มๆแว้น
ไปแล้ว
ลงตรงนี้เลย
โอ้
โอ้
อ๋อเขาจะมี เป็นทางรถไปได้อยู่ ครับ โน่นไปแล้ว
เดี๋ยวเรากลับทางเดิม
เรากลับทางเดินดีกว่านะน้องจี <laughs> เราใจไม่ด้านพอครับนู่นไปแล้วไปแล้ว อืม โอ้เราหนุ่มๆ ใช่นู่นนู่นข้างล่างนู่นเลย <laughs> อ๋อ สโลแกนไปทุกที่ที่ไม่มีถนน ส่วน Beerทริปก็ขออนุญาตกลับทางเดิมนะ <laughs> ไปละข้างล่างนู่น
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้
ครับจีนี่ล่ะขึ้นทางไหนดี
ขึ้นทางนี้ก็ได้
เดิม
ทางเดิมดีกว่าเนาะ <laughs> โอเคเราใจตรงกัน <laughs> ครับ อ่ะไปละ โอ้โหนู่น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 ไปนู่นแล้ว ดูโอ้โห ทำได้ยังไง โอ้โห เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวเดียวนิดเดียวโอ้โห สุดยอด
ไว้หน้าไม่ได้ที่เหลือนี่
ถึงแล้ว
นับถือนับถือ
อ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ค่อยๆเบาๆเบา
เบาเบาเบา เสียวเสียวเสียวได้ไหมได้ไหม
คันนี้แรงสุดน่าจะขึ้นได้
โอ้โห
โอ้
สองคันผ่านไป เว็บเว็บไม่ไหวแน่นอน โอ้คันนี้ได้ไหม
โอ้โห
โอ้โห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  โอ้ไหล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  นิดเดียวเอง
น้อยเดียวได้
นิดเดียวครับเสียดายอะ สูงเนี่ยทำไมเขากล้ากันเนี่ย Beerทริปขอบายนะครับขอเป็นคนดูดีกว่า อ๋อไปอีกรอบนึง
ทางใหม่สูงกว่าเดิม
อืม โว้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 โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เจ๋ง
ขนลุกอ่ะ
ป้าเจนี่
เราไม่เหงาละ <laughs> ที่นี่ก็ไม่ไปคันนี้ก็ไม่ไปเนาะเพราะสูงเกินไปนะครับ
แต่บดี
ครับ ขอกลับทางเดิมดีกว่าครับ ปลอดภัย <laughs> ครับ ว้าว สุดสุด
เจนนี่ไปทางใหม่ไหม
ฮะ
ไปทางใหม่ก่อน
ไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> แค่ดูก็เสียว
เดี๋ยวหนูขอไปฝึกก่อนนะคะ
ครับ
จ้า
ขนาดเราเป็นคนดูเรายังหายใจไม่ทั่วท้องอ่ะเมื่อกี้ ครับ
ใจไม่ด้านพอ
แล้วถ้าขับเองจะขนาดไหนอ่ะเนาะ
ค่ะ ไปลุยต่อกัน
โอ้
โอ้ดูต้นไม้ต้นนี้สูงสูง
โอ้เสียวขนาดเลยอ่ะ
ไปต่อเลยค่ะแล้วก็เสียวตาม
เออ
โอ้โหน้องวัวก็ยืนชิวจังเลย ระวังเด้อหินเยอะ สวัสดี อ๋อ อ๋อ อ๋อระวังเด้อคึกคักอ๋อ เดี๋ยวไปดูล่อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับ
โอ้โหขึ้นมาได้ไง
ขึ้นได้ไงนะสูงมากดูชันด้วย
ตรงนี้ชาวบ้านยังไม่ได้ปลูกอะไรนะ
ครับ
เตรียมดิน แล้วก็เมื่อกี้ขึ้นมาทางล่องทางเดินนะคะ
กับทางรถ
ไม่ได้
<laughs>
เนี่ยทางเดินชาวบ้านกัน
ทางเดินชาวบ้านเนาะ โอ
ไม่ได้ไม่ได้เหยียบ
้
ผลผลิตของชาวบ้านเนาะ
ว้าว
อืม มาได้จะได้จ้า
<laughs> มาได้ยังไงเนี่ยแก๊งนี้ <laughs> ยอมยอมใจ
ป้าเป็นหลุมเลยอ่ะตรงเนี้ย ว้า
ยอมใจครับโหชันมากอ่ะ
สายโหด
ซ้อนเอาไหมพี่
จ้า
ซ้อนไหมเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เป็นไร <laughs> เสียว
ตรงนี้เขาปลูกหรือยังครับนี่
ยังครับยังยัง
ยังยังเตรียมดินเราวิ่งเส้นนู้นเส้นที่มันเป็นทางเดินเนาะ
ครับ
นี่พอ นั่นน่ะ
มันชันมากนะดูดิ
แมนชัน
โอ้โห โอ้เสียว
มองลงไปก็
แค่ดูยังเสียว
เสียว เราก็วิ่งจากทางนู้นเข้าไป ก็ลงทางนี้ ไปไหนต่อเจ้า
อ่ะตามไปเรื่อย
ตามหนุ่มๆสาวๆไปเห็นว่ามีน้ำตก
ๆใช่
อยู่ข้างในลึก ในป่าโซนนี้บ่เคยมาเนอะน้ำตกนี่นะ
ครับรู้สึกว่ารอบนี้มาลึกกว่าครั้งที่แล้วนะครับ
เลาะทางแบบนี้เลย
ใช่
ไร่ชาวบ้านเลยนะคะนี่ เดี๋ยวที่เบาเด้อไม่ต้องซิ่งกับเปิ้ล
<laughs>
อ้าหมวก ไม่ต้องซิ่งกับเขา ไป เก็บละ บรรยากาศดีมาก ขี่ลัดเลาะ สวนหินไปเลย
ครับ สังเกตว่ารายล้อมไปด้วยก้อนหินนะครับ
ค่ะ
เห็นน้องจินนี่บอกว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ
เปิดแล้ว
กำลังโปรโมทเปิดแล้วใช่ไหม
จ้ะแล้วก็โปรโมทให้นะ
ครับ ครับ
ใครมาเที่ยวที่ จาโบก็แวะมาได้นะคะห่างจากจาโบสิบห้านาทีเนาะ
ครับ
เข้ามาในหมู่บ้านเลี้ยวซ้ายเลย เข้าในหมู่บ้าน ผาเผือกเนาะก็ถนนปุ๊บค่อยๆนะห้องฟัง
โอ้
ห้องฟังเนอะพูน นี่ถนนเขาทำแบบไปขนข้าวโพดขนผลผลิตชาวบ้านเนาะ
ครับ
ตอนนี้ยังแบบได้ปลูกเพื่อรอฝนค่ะ เตรียมดินไว้ก่อน โอ้
น้องจินี่นำริ้วนู่นแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่เราก็ช้าแต่ชัวร์
สูงจริงๆ มีน้ำตกในป่า อันนี้ขนาดเริ่มต้น
ใช่
เขียวขนาดนี้
<laughs>
ขากลับเราจะเจอถนนแบบไหนฝากติดตาม
ต้อง ต้องมาลุ้นกับพวกเราเนาะ
เจ้า
ครับ
ฝนอย่าตกเลยนะจ๊ะ
ใช่
ให้บรรยากาศแบบนี้เลย